เดี๋ยวจะพาไปติดตามตัวเลขของแม่สุภาพกันนะครับ ข้างในเนาะนะครับไปไปติดตามกันครับ
ก็ติดสามอยู่
อืม
แต่ก็บ่ได้ดอก แต่ว่างวดที่แล้วนั้นคุณยายวันนรัตน์น่ะเพิ่นได้หกสองเนาะเลขลาว
อืม ครับ
จ้า
หกสองแล้วงวดที่ผ่านมาที่มันออกหกหนึ่งแกก็ได้
ครับ
แล้วงวดสามตัวสามตัวที่เป็นเลขไทยรัฐบาลไทยเนาะงวดที่มันออกอะไรเนาะจำไม่ได้
แม่แม่
ต้องต้องแม่แม่วันต้องแม่วันที่จำได้
แล้วอันนั้นแล้วมื้อนี้แม่ได้ตัวใด
เมื่อคืนนี่แม่ฝันจังไดล่ะฝันเห็นนั่นพี่น้อง พี่น้องที่ว่าพี่น้องกันนี่ล่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นไปอยู่กรุงเทพโดนฝันเกี่ยวกับเพิ่นก็เลยถามเพิ่นว่าอั่นเอื้อยเจ้าได้เลขดีบ่ซั่นโอ้ยช่วงนี้มันกินดูหลาย
อืม จ้า
<laughs> เอื้อยเราบ่ได้ซื้อว่าซั่นเอื้อยอยากได้ตัวไหนฮะนี่บอกน้องได้เป็นหยังวะนี่จักจักเบิ่งก่อนแน่มันใกล้มือก่อนแน่อีกจักมื้ออื่นมื้อฮื้อยี่สิบเก้า สามสิบอีกจังเว้ากันเพิ่นว่า
เออ
งวดงวดที่แล้วแม่เลขแม่ได้ตัวใดก่อน
อืม
งวดที่แล้วอื้องวดที่แล้วแม่บ่ได้ซื้อเลขใหญ่บ่ได้ซื้อเลขใหญ่ค่ะ
เลขเข้าบ่ โอ้เลขเล่า
ซื้อแต่เลขลาว
แต่ว่าแต่ว่าเจตู่มาเฮ็ดคลิปนั่นได้เก้าแปดเนาะ
แม่นเก้าแปดค่ะ
อ๋องวดเก้าแปดงวดแปดเก้าแม่นบ่
งวดเก้าแปดแม่นแม่นแปดเก้าที่ว่าแปดเก้าแปดนั่นแหมแม่นบ่
แปดเก้า
ได้นำแม่บ่
งวดนั้น
แม่น
ได้มาจั่งใดอันนั้นเลขฝันบ่เลขหยัง
อันนั้นแม่ฝันแม่ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าเก่าผู้เฒ่าโบราณนั่นล่ะผู้เฒ่าเก่า
แม่ก็เลยตีเอาบ่ค่ะ
แม่นแม่ก็เลยว่าเลขมันต้องมีเก้าเด้อมีเก้ามีแปดแม่ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
บอกตัวเดียวเลยบ่งวดนั้น
ก็ความคิดของแม่ดอกค่ะความคิดของแม่ตัวเดียวนั่นล่ะเก้าแปดแปดเก้า
ตัวเดียว
งวดนี้ฝันแล้วบ่แม่
งวดนี้ยังบ่ได้ฝันอยู่ฝันแต่ว่าเห็นพี่น้องนี่ล่ะแต่ว่าคันตีบ่ทันได้ถูกหรือสิเป็นเลขพี่เลขน้องบ่
แม่เล่าให้ เอฟ ซี ฟังใหม่แหน่จ้ะฝันว่าจั่งใดเกาะ
บ่แม่นงวดที่แล้วงวดที่ว่ามันออกเก้าแปดนั่นแม่ฝันเห็นผู้เฒ่าเสียชีวิตเนาะผู้เฒ่าเก่า
เพิ่น
ขอให้ท่านโชคดีขอให้
แม่เลยว่าเลขมันสิสูงนะแม่ก็เลยว่ามันต้องซื้อแปดเก้าอ่าเก้าศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าประมาณนี้นะแต่ว่าแม่ก็ซื้อแต่เก้าแปดเก้าเก้านั่นล่ะแต่ก็บ่ได้ซื้อหลายดอกซื้อทีละสองสามพันบ่ได้ซื้อหลายบ่ได้ซื้อหลาย
อ่ะเอาเอาเมื่อกี้ย้อนไปเอ่อที่ไปถามเลขพีถามเลขเอื้อยบ่
ยังบ่ทันได้บอกอยู่
อ่า เพิ่นว่าวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบแปดได้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเดี๋ยวยังบอกว่ามันไกลอยู่ดอกมื้อนี้ก็ยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วมื้อครับฝันเมื่อคืนฝันเมื่อคืน
อ๋อในใน
ในความฝัน
โอ้ฝันเมื่อคืนแล้ว
เออในความฝันเพิ่นบอกว่ายี่สิบแปดยี่สิบเก้า
แม่นค่ะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าจังถามแหน่อย่าฟ้าวหลายเพิ่นว่าแต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็ถูกดีเดะถูกหวยดี
เฮ้ย
เพิ่นก็มักเลขบ่แม่
สิบ่แม่น
แม่นเพิ่นมักเลขอยู่
บ่แม่นยี่สิบแปดยี่สิบเก้าซะบ่เจ๊
เออก็สิเอาตัวนี้บ่แม่นบ่เพิ่นสิบอกเป็น
ก็ก็บ่รู้คือกันค่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เป็นนั่น
แล้วเดี๋ยวสองแปดสองเก้าเลยเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้เป็นนั่นนางทรงหรือว่าหมอธรรมอิหยังดอกค่ะเพิ่นก็เป็นคนธรรมดาล่ะแต่ว่าเพิ่นก็มักมักแทงหวย
อืม นั่นแหละ
แต่ว่าเพิ่
แต่ว่า
ลาวเพิ่นก็ซื้อ
นมักเลขคือแม่นี่บ่ค่ะ
ก็มักอยู่ค่ะเพิ่นมักเลขอยู่พี่สาว
แต่ว่าแม่อั่นแต่ว่าแม่นั่นในความฝันนั่นว่า เพิ่นบอกว่าวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าจังเอา
ที่หน้าจอ
อืม
แม่นเพิ่นเลยว่ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าจั่งเอาแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
นั่นแล้ว
มา
หรือแม่นเพิ่นบอกหวย
ก็ตัวนี้ล่ะเนาะเอ
เออเอาตัวนี้
บ่อ้อ
้
เลยแล้วเนาะ
ยแม่แม่
เออ
เพิ่นบอกว่ายี่แปดยี่เก้าจะค่อยเอา
เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าส่ำนั้นล่ะค่ะเพิ่นก็ว่าส่ำ
โอ้ตัวนั้นละแม่ ตัวนั้นละสองแปดสองเก้า
อืม อ่าสองแปดสองเก้าเลยเอาเป็นเลขเลยแล้วแม่
สองแปดสองเก้าจ้า
เป็นเลขแล้วนะแม่
ค่ะ
เป็นเลขแล้ว
อืม
แม่
แม่สุภาพสุขยิ่งค่ะ
แม่สุภาพ
สุ
อ่ะ จ้ะ
ภาพ
เว้าเพิ่นบอกบอกสำนันกะ
แม่เพิ่นก็เว้าส่ำนั้นล่ะเพิ่นก็บอกส่ำนั้น
พอเลย
ค่ะ
โอ้ยแสดงว่า
แต่ว่าก็แต่ว่าที่นี่
แสดงว่าเพิ่นบอกนั่นละตัวนั่นละ
ก็คิดอยู่ได้หั่นโอ้ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าจังสิถามเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้เด้บัด
เออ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 
โอ้แสดงว่าแม่ก็คิดอยู่อาจจะบอกเลขก็ได้ แต่ว่าในใจก็คิดว่าอาจจะให้เฮารออีกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าก็ได้
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าค่ะประมาณนั้นแม่นค่ะ
ก็เลยยังบ่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังบ่มั่นใจแม่นค่ะ ยังบ่มั่นใจ
แต่แต่ความคิดของแม่ว่าเลขสิเป็นเลขพี่กับน้อง
แม่นค่ะ เพราะว่ามันเห็นพี่น้องแหมบ่ได้ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้ว
อืม
กันนี่ละยี่แปดยี่เก้า
ค่ะ
อ่ายี่แปดยี่เก้าแล้วพี่น้อง
ยี่แปดยี่เก้าก็เลขพี่น้อง
ค่ะ
คือกัน
ก็คักแล้ว
อ่า
อันนี้กับพี่น้องคือกันเนาะ
เลขพี่เลขน้องค่ะ
พิมพ์เลยพิมพ์เลย
ครับ
ค่ะ
พิมพ์เลย
อ่าเอาเอาตัวนี้เลยจัดการตัวนี้เลยเนาะ
พิมพ์เลยสิได้โชว์ให้เอฟ ซี เบิ่ง
<laughs>
เออเอาจังไดมื้อนี้มาวันพุธแล้วเด้เออมื้อนี้วันพุธ
แม่สุภาพ
ค่ะ
อ่าได้ข่าวว่าเลขลาวเพิ่นแม่น
เลขลาวเพิ่นแม่นน่ะแม่นพี่อีกคนหนึ่งค่ะ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิมาเฮาจังโทรมา
เพิ่นสิมาดอกเดี๋ยวสิโทรมา
อ๋ออีก
เฮา
ค่ะสิโทร
ผู้หนึ่ง
เฮาสิกลับมาหา
แม่นค่ะ
อื
เพิ่นอีกอยู่
ค่ะ
ม
เอาเอารอบอทอไปก่อน
นั่นเพิ่นสิเอาซุงวดซุซุงวดแล้วเพิ่นก็มาเว้ากับแม่นี่ล่ะมาประจำ
อ๋อ
บอกแล้วถ่ายอยู่นี่
จันทร์พุธ จันทร์พุธศุกร์เพิ่นสิมาซุมื้อ
อืม
แม่นี่ล่ะเป็นผู้ซื้อให้เพิ่นก็ซื้อนำกัน
อื
บอกแล้วถ่ายอยู่นี่
ม
สองแปดสองเก้านี่วันที่หนึ่งธันวาเป็นบ่ครับแม่
แม่นค่ะ แม่น
เอาว่านี่หนึ่งธันวา
คุณแม่
หนึ่ง
หนึ่ง
เอาตัวนี้
ธันวา
ธันวา
ไปสักก่อนแม่นบ่เนาะเพิ่นบอกสิเนาะ
เอาตัวนี้ไปลองเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ก็บ่ได้มั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่ามันเป็นฝันนะ
คือว่าวันที่สามสิบจังมาตามเบิ่งไหม
แม่นค่ะ
เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้าเดี๋ยวเจตูสิมาตามให้ทีมงานเด้อ
เออค่ะค่ะ
เอา
จ้าวันที่สามสิบ
มื้อนี้ทีมงานมากันเยอะ
ครับ
แต่ว่านี่
อ
สองแปดสองเก้าแต่
ืม
ค่ะ
ว่าคุณแม่
นี่
ที่แม่
ตัวเลขเพิ่น
สุภาพ
ก็มักตัวนี้แหละค่ะ
แม่สุภาพเนาะ
โอ้
ค่ะ
อ่า
วงกลมให้เลย คุณแม่สีให้อย่างดีพี่น้อง
สีให้อย่างดีเนาะ
สีให้สีให้
สีให้เลย
เนี่ย
ชี้ให้เลย
ครับหันมาทางนี้เนี่ย
ตัวได้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถือว่าผมไทยพวกเป็นถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปกันแป๊บนึง
อ้าวมันหมานเด้อคุณแม่มางวด
ไปบ้านช่อง
ค่ะ
แรกก็ให้เฮงๆปังๆ
ค่ะมันหมานมันหมานค่ะ มานำกันซุคนค่ะ
ครับผมครับครับ
ก็หลายตัวสองแปด
เอฟ ซี
สองแปดสองเก้า
แม่หันมาทางนี้กล้องท่านได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลุกเด้อ
ถ้าอันแม่ถ้าสามตัวได้แม่ว่านี่เอาตัวไหนใส่
เอาเปรียบเจ๊ตู้ให้นะวะ